สำหรับเกม Honkai Impact สาม ศัตรูหลักของมนุษย์ก็คือเหล่าอสูรฮงไครวมถึง herrscher ด้วย พวกมันมีเป้าหมายในการกวาดล้างเหล่ามนุษยชาติ แน่นอนว่ามนุษย์ของเราก็คงไม่ยอมแพ้กันง่ายๆ จึงมีการรวมตัวกันจัดตั้งองค์กรในการต่อต้านฮงไค แต่แม้ว่าจะมีเป้าหมายเหมือนกัน แต่แนวคิดวิธีการก็ไม่เหมือนกัน ทำให้ปัจจุบันมีองค์กรในการต่อต้านฮงไคทั้งหมด สาม องค์กร ได้แก่ Six Shore Anti-Entropy และ World Serpent นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มนุษย์เผชิญหน้ากับฮงไค แต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ห้าหมื่น ปีก่อน ในตอนนั้นองค์กรที่เป็นผู้นำในการต่อต้านฮงไคก็คือ Fire moth สวัสดีครับ ผม Oatwer ในคลิปนี้จะขอนำเสนอรายละเอียดคร่าวๆของโปรเจกต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในองค์กร Fire moth เพื่อที่จะต่อสู้กับเหล่าฮงไค โดยข้อมูลทั้งหมดจะเป็นข้อมูลที่รวบรวมมาจากหลายส่วนทั้งมังงะ ตัวเกม รวมถึงข้อมูลของเกมด้วย ถ้าหากมีข้อมูลที่ผิดพลาดก็ขออภัยมาที่นี้ครับ ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เชิญรับชมรับฟัง Enjoy ครับ Fire moth ย่อมาจาก The Moth Who Chased the Flame หรือชื่อไทยคือผีเสื้อราตรีผู้ไล่ตามเพลิง เป็นองค์กรของโลกเก่าที่ตั้งอยู่ในเมืองนากาโซระ ซึ่งก่อตั้งโดยมนุษย์ในโลกยุคเก่า จุดประสงค์ขององค์กรนี้ก็คือการปกป้องผู้คนและกำจัดภัยคุกคามฮงไค นอกจากนี้มอสยังย่อมาจาก Myrmidon of Task Force ฮงไค เมอร์มิดอนในตำนานเทพเจ้ากรีกเป็นชนเผ่ากรีกโบราณแห่งเทสซาเลียน เหล่าเมอร์มิดอนเป็นทหารที่นำโดยอะคิลิส ตามการแปลจากพจนานุกรม เมอร์มิดอนจะมีความหมายว่า ผู้ที่เชื่อฟังผู้มีอำนาจ ปฏิบัติตามคำสั่งโดยไร้ข้อกังขา แม้กระทั่งการทำสิ่งที่เลวร้าย ซึ่งเมอร์มิดอนจะสะท้อนให้เห็นถึงความสุดโต่งของมอสที่มีเป้าหมายในการเอาชนะฮงไคไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม ตัวอย่างก็เควินที่พร้อมจะเดินหน้าโปรเจกต์ stigma แม้จะไม่เต็มใจ อย่างไรก็ตามเมื่อ herrscher คนที่ สิบสี่ ปรากฏตัวทำลายโลกยุคเก่าองค์กรนี้ก็ถูกทำลายไปด้วย โปรเจกต์ของ Fire moth แม้ว่าจะอยู่ในยุค ห้าหมื่น ปีก่อน แต่เทคโนโลยีก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าโลกยุคใหม่ เผลอๆบางโปรเจกต์จะก้าวหน้ายิ่งกว่าด้วยซ้ำ นอกจากนี้ในบางโปรเจกต์ก็เป็นรากฐานสำคัญให้กับหลายโปรเจกต์ในโลกยุคใหม่ Quantum Mechanics หรือกลศาสตร์ควอนตัม โปรเจกต์นี้เป็นการค้นคว้ากลศาสตร์ควอนตัมที่นำโดย dr.mei เป็นการวิจัยที่มีส่วนช่วยเหลือในการกำจัดภัยคุกคามฮงไค และยังเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์อื่นๆอีกด้วย Soldier Project เมื่อองค์กรค้นพบว่า herrscher ลำดับที่ เจ็ด มีความแข็งแกร่งมากเกินไปเมื่อเทียบกับมนุษย์ทั่วไป doctor mei จึงเริ่มโครงการทางการทหาร เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของมนุษย์โดยการหลอมรวมร่างกายของมนุษย์เข้ากับ ดี เอ็น เอ ของอสูร honkai ทหารเหล่านี้ถูกเรียกว่า Fusion Warrior หรือ Mantis โดยที่เทคนิคการหลอมรวมร่างกายของมนุษย์เข้ากับ ดี เอ็น เอ ของอสูร honkai เรียกว่า ไอคอ หลังจากที่ kevin kaslana ถูกหลอมรวมเข้ากับ ดี เอ็น เอ ของพาวาทีอสูร honkai ระดับจักรพรรดิ ทำให้เขามีพลังในการควบคุมน้ำแข็ง และทำให้อุณหภูมิของร่างกายเขาลดลงต่ำถึงลบสามสิบองศา ด้วยพลังน้ำแข็งที่เขาเพิ่งได้รับ ส่งผลให้เขาสามารถใช้ Judgment of Shamat ในการเอาชนะ herrscher ลำดับที่ เจ็ด ลำดับที่ เก้า และลำดับที่ สิบเอ็ด God Key Project God Key หรือ Divine Key เป็นที่รู้จักกันในชื่อกุญแจสวรรค์ เป็นอาวุธที่ได้ฉายา God Killer หรือ herrscher Killer กุญแจสวรรค์เป็นชิ้นส่วนของเทคโนโลยียุคเก่า ซึ่งโดยปกติจะเป็นอาวุธที่สร้างขึ้นโดยใช้ herrscher Core และนาโนเทคโนโลยีชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโซเลียม กุญแจสวรรค์ส่วนใหญ่จะสร้างโดยวีวีซึ่งเป็นผู้นำในการพัฒนาจนถึงกุญแจสวรรค์ลำดับที่ หก เธอยังคงมีส่วนช่วยในการสร้างกุญแจสวรรค์ลำดับถัดไป แต่แค่มีส่วนร่วมในการพัฒนาน้อยลงเฉยๆ Project ELF เพื่อแทนที่ทหารที่ยังมีชีวิตอยู่และลดจำนวนผู้เสียชีวิตลง ผู้นำ Fire moth จึงเรียกร้องให้มีอาวุธอัตโนมัติเพื่อป้องกันภัยคุกคาม honkai เอลเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ที่สามารถปฏิบัติการได้อย่างอัตโนมัติ เอลแต่ละตัวจะเป็นอาวุธที่ถูกสร้างด้วย core ปลอมโดยใช้โซเลียมพร้อมโปรแกรมสคริปต์ล่วงหน้า เอลจะถูกกำหนดคำสั่งหลักระหว่างการสร้างอยู่ สาม ข้อได้แก่ ข้อแรก honkai ถือเป็นศัตรูและสามารถกำจัดได้อย่างอิสระ ข้อ สอง ห้ามทำร้ายมนุษย์ ข้อ สาม รักษาชีวิตตนเอง โดยข้อนี้ถูกเพิ่มเข้ามาภายหลังโดยไอน์สไตน์ Holy Sword Durandal ปัจจุบันปรากฏอยู่ในเฉพาะ Visual Novel ผมยังไม่ได้เล่น ถ้าหากใครรู้ detail ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันไว้ได้ครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมา มันเป็นอาวุธทดลองที่อารยธรรมยุคเก่าพยายามจะให้มีความสามารถในการทำลายล้างแบบเดียวกับกุญแจสวรรค์ โดยไม่ใช้แกนกลางของ herrscher ถึงแม้ว่าจะทำจากโซเลียมเหมือนกัน แต่ก็แตกต่างจากกุญแจสวรรค์ตรงที่จะใช้พลังงานจาก gem ทั้ง เจ็ด และจะใช้พลังงานได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อติด gem ทั้ง เจ็ด ไว้ที่ดาบเท่านั้น Project Sanctuary Project Sanctuary เป็นโครงการที่ให้มนุษยชาติจำศีลในห้องแช่แข็ง รอให้ภัยพิบัติ honkai ผ่านพ้นไปจนกว่าอารยธรรมใหม่จะถือกำเนิดขึ้น S A V E Top Secret Project Project S A V E เป็นชุดแผนการที่จะนำมาใช้ปกป้องมนุษยชาติ กรณีที่ได้พ่ายแพ้ต่อ honkai ประกอบไปด้วย สี่ โปรเจกต์ได้แก่ Project Stigma Project Ark Project Beluga และ Project Ember Project Stigma Project Stigma มีผู้รับผิดชอบหลักคือเควิน เป็นโปรเจกต์ทางเลือกสุดท้าย จะเลือกดำเนินการก็ต่อเมื่อทุกโปรเจกต์ล้มเหลว Project Stigma นั้นมีหลักการทำงานคล้ายกับ core ของ herrscher of Reason มันคือการสร้างสิ่งมีชีวิตด้วยความคิดของมนุษย์หลากหลายคน Project Stigma จะขับเคลื่อนด้วยเรื่องที่แต่งขึ้นมา แต่ core ของ herrscher of Reason จะขับเคลื่อนด้วยความเป็นจริง ถ้าให้อธิบายตามที่ผมเข้าใจก็ ในโลกของเรากฎแห่งความเป็นจริงไม่สามารถฝ่าฝืนได้ เช่นเดียวกับกฎอนุรักษ์พลังงาน พลังงานไม่สามารถสร้างหรือทำลายได้ ในโลกของ honkai ก็ใช้กฎเดียวกัน แต่ Project Stigma จะสามารถฝ่าฝืนกฎได้ ในส่วนนี้นับว่าเป็นเรื่องแต่ง เรื่องแต่งที่ฝืนกฎธรรมชาติของจักรวาล อารมณ์ก็เหมือนมีกฎใหม่มาครอบกฎเก่าอีกทีครับ งงไหมงงชัวร์เลย ในส่วนของรายละเอียดโปรเจกต์นี้อาจจะมีการแก้ไขภายหลัง เพราะปัจจุบันเนื้อเรื่องยังไม่จบครับ แล้วก็ผมยังดองอยู่ที่บท สามสิบสาม part สองอยู่เลย ถ้าจบ act นี้แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันใหม่ ถ้าอยากฟังกันนะนะ Project Ark โปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์ส่งยานอวกาศ Ark ที่มีการเก็บยีนมนุษย์ เพื่อค้นหาดาวเคราะห์ที่อาศัยอยู่ได้ ในไบเบิล Ark หรือ Noah Ark จะเป็นชื่อของเรือโนอาห์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกทำลายจากน้ำท่วมใหญ่ โปรเจกต์นี้กำหนดให้คอสมาเป็นผู้ดำเนินการ แต่สุดท้ายคนที่ได้เดินทางไปกับ Ark ก็คือกิซิโอ สถานะของโปรเจกต์นี้คือยังไม่มีการติดต่อกลับมายังโลก ไม่มีการยืนยันว่าล้มเหลว หรือว่ายานไปติดอยู่ในสถานที่ที่มิติเวลามีการผันผวนเลยยังไม่สามารถติดต่อกลับมาได้ ส่วนนี้อาจจะต้องรอ confirm จาก mihoyo กันอีกทีครับ Project Valuga Project Valuga มีผู้รับผิดชอบหลักคือซู เป้าหมายของโปรเจกต์นี้คือการมองหาจักรวาลคู่ขนานบนต้นไม้จินตภาพ ที่มนุษยชาติสามารถเอาชนะ honkai ได้ โดยซูจะใช้กุญแจสวรรค์ดอกที่สองในการสร้างจักรวาลฟองสบู่ขึ้นมา เพื่อคอยมองหาจักรวาลคู่ขนาน ซึ่งสถานะของโปรเจกต์นี้ก็คือล้มเหลวครับ ซูหาจักรวาลที่มนุษย์ชนะ honkai ไม่เจอครับ Project Ember Project Ember เดิมผู้รับผิดชอบโปรเจกต์คือเอเดน แต่เอเดนก็เลือกที่จะส่งต่อให้กับฟูกะ โดยมีนูวะ and ฟูชิเป็นอีกสองคนที่สนับสนุนการดำเนินการของ Project Ember โดย Project Ember เป็นโปรเจกต์ส่งต่อความรู้และเทคโนโลยีของอารยธรรมยุคเก่าสู่ยุคปัจจุบัน โปรเจกต์นี้ได้หยุดลงหลังจากที่อสูร honkai ระดับจักรพรรดิชิยูปรากฏตัวขึ้น เนื่องจากการพัฒนาอย่างรวดเร็วของมนุษยชาติ ในการต่อสู้กับชิยู นูวะ and ฟูชิก็ได้เสียชีวิตลง Project Regulator Project Regulator เป็นสิ่งที่ dr.mei มอบหมายให้กับซู มันถูกออกแบบมาเพื่อหยุดเควิน ในกรณีที่เขาเดินออกจากเส้นทางที่ถูกต้อง โดยโปรเจกต์นี้ถูกใช้งานเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน เควินตัดสินใจที่จะเดินหน้าโปรเจกต์ stigma แม้ว่าทั้งตัวเขาและซูก็เห็นพ้องต้องกันว่า โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มีมา แต่ถึงอย่างนั้นด้วยคำสาบานของเควินเมื่อ ห้าหมื่น ปีก่อน มนุษย์จะต้องชนะ honkai ทำให้เควินมองว่าการรอผลลัพธ์จากโปรเจกต์ Ark หรือโปรเจกต์วาลูก้า มันส่งผลให้เวลาในการดำเนินการโปรเจกต์ stigma นั้นน้อยลง แต่สำหรับซู การชนะ honkai ด้วยโปรเจกต์ stigma นั้น ไม่ใช่การที่มนุษยชาติชนะ honkai อย่างแท้จริง สิ่งที่หลงเหลือหลังจากโปรเจกต์ stigma ไม่ใช่มนุษย์ อย่างน้อยก็ในความคิดของซู ซูดึงเควินเข้ามาในจักรวาลฟองสบู่ ที่สร้างขึ้นจากพลังของกุญแจดอกที่สอง เพื่อต่อรองกับเควินให้เลื่อนโปรเจกต์ stigma ออกไปก่อน แต่ก็ไม่สำเร็จ ซูจึงใช้พลังของกุญแจดอกที่สองขั้นที่หนึ่ง Invert Horizon เพื่อจมจักรวาลฟองสบู่ลงในก้นทะเลควอนต้า ทั้งซูและเควินจะถูกขังอยู่ที่นี่ ไม่สามารถกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ แต่ก่อนที่ประตูสู่ทะเลควอนต้าจะปิดลงอย่างสมบูรณ์ เควินสามารถใช้พลังลำที่ศูนย์ของ Judgment of Shamat เพื่อเปิดทางสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ แต่เขาเลือกที่จะยกเลิก เพราะซูเอาชีวิตของเขามาขวางเอาไว้ เควินจึงโยนซูกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง ให้ซูได้ดำเนินการภารกิจโปรเจกต์วาลูก้าต่อไป สุดท้ายก็เหลือเพียงตัวเควินที่ติดอยู่ที่นี่ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรวมโปรเจกต์ Fire moth จะเห็นได้ว่า dr.mei เนี่ยได้วางแผนโปรเจกต์ต่างๆ เพื่อมนุษยชาติไว้หลากหลายแผนกันเลย โดยเฉพาะ S.A.V.E project เนี่ยวางกันไว้สี่แกนเลยทีเดียว ขนาดว่าในโลกยุคเก่าสภาพแวดล้อมไม่ได้อำนวย เจ๊แกยังวางแผนไว้ไกลขนาดนี้ สมกับเป็นอัจฉริยะแห่งยุคจริงๆ ถ้าหากผมพลาดโปรเจกต์ไหนไปก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันไว้ได้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีส่วนช่วยเหลือคอมมู Honkai ให้เกมเติบโตขึ้นไปอีก ถึงคนดูเราจะ น้อยนิดก็เถอะนะ ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บาย